เพราะว่ามันก็มีคนโรคจิตหลายคนที่มาบอกว่าเราโกงเงินนู่นนี่นั่นนะคะคำว่าโกงเนี่ยมันโกงยังไง แม้กระทั่งช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะพี่ปุ้ยพร้อมกองทัพนางงามของ TPN เนี่ยออกไปทำการกุศลมากมายหลากหลายเนี่ย ยังไม่ได้ไปแตะเงินตรงนั้นเลย ถ้าต้องการเอาเงินไปนะคะ คืออย่างที่บอกอะแค่ยกหูหรือเดินเข้ามาบริษัทอะมันไม่มีประเด็นหรอกคุณจะไปทำอะไรเอาให้มันชัดเจนให้คนที่เขาบริจาคทั้งฝั่งแฟนคลับ แล้วก็ฝั่ง เพื่อนๆพี่ปุ้ยได้เห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับสังคมเนี่ยเอาไปเลยจบก็รู้สึกว่าผู้จัดการติดต่อมาแล้วนะคะเมื่อวานสำหรับพี่ปุ้ยนะคะมันเป็นเรื่องหยุ่มหยิมอะคนเราอะจะเอาไปทำบุญก็เอาไปทำบางครั้งเนี่ยนะคะพี่ปุ้ยมองว่ามันจะมีใครเหรอคะกล้าเอาเงินทำบุญไปใช้อย่างอื่น แล้วก็อยากจะให้สังคมเขาชัดเจนสบายใจก็เอา ถึงแม้เงินจำนวนส่วนหนึ่งที่เยอะเหมือนกันนะคะเป็นจากฝั่งของ TPN ก็คือญาติมิตรเราพรรคพวกเราเนาะ ยินดีมากเพราะว่าวัตถุประสงค์ของทุกคนคือต้องการเอาไปใช้ให้กับสังคม เท่านั้นเอง